สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอาเจ้า มั่งมีมาเคาะสนิมครับเป็นรอบที่2ครับหลังจากไถขนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังขันอยู่นะครับ สายต้นนี้ครับ เนี่ยเห็นเศร้าไหมครับเศร้าหลีดสะท้อนแสง ใส่ยังไม่เสร็จดีครับผมมันมีนก ตีกันอยู่ใกล้ๆครับมีคูอ่างหนึ่งคำครับผม ก็เลยรีบ วิ่งออกมาก่อนครับ ใส่คอนหันออกต้นเลยครับ รีบเกินครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม เจ้ามั่งมีเรียกทีเลยครับสงสัยจะเห็นนกป่านะครับแต่ผมยังไม่เห็นเลยครับ มาแล้วครับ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  เรียบร้อย โอ้ยอะไรครับเนี่ย ยังไม่ถึง10 วิมั้ง โอ้ ยังไม่ได้ฟังเสียงเลย โอ้โหสุดยอด อะไรครับเนี่ยงงเลยครับ โอ้โห ตรงดิ่งมาเลยครับผม ผมหันกล้องเกือบไม่ทัน ไม่รู้ว่าได้ช็อตสวยหรือเปล่า หันปุ๊บเลยเมื่อกี้ กำลังจะซูมให้ท่านผู้ชมดู มันกระโดดพอดีเลยครับ โอ้โห ไม่ได้ขันโยนนะครับใส่เสร็จเรียกเลยครับ ใส่ยังไม่ดีด้วยครับนกมันมาใกล้ๆเลยต้องรีบวิ่งออกก่อนครับ ใส่หันคอนออกต้นเลยครับ ผิดตำราครับผม แต่ก็ยังหมานครับ โอ้โหไม่แน่ใจว่าครูอ่างหรือเปล่าครับครูอ่าง อยู่ซ้ายมือตัวหนึ่งครับได้ยินเสียงคำหนึ่งมันขู่กันเองครับ แต่ตัวนี้ดุมากครับผม บินสายตรงมาเลยครับเกาะ กิ่งยูคาเนี่ยครับ บินเข้าคอนจังๆเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวกันครับ นี่ครับนี่ครับสนาปีครับผม ใช้ได้ไหมครับ ผมไม่รู้เลยว่าเป็นตัวไหนอ่ะแต่มันมีคู่อ่างตีกันอยู่ครับ ผมเพิ่งใส่ได้ไม่ถึง5 นาทีอ่ะ อู้ตัวนี้ดุจัดครับผม
เก็บ
บินสายตรงมาเลยครับเดี๋ยวดูแข้งสั้นนิดเดียวครับ เดี๋ยวหลุดมือนะ เนี่ยแข้งครับ
แข้งสั้นแข้งกำไร
แข้งแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยแข้งอ่ะ เนี่ยนิ้วผมอ่ะคิดดู โอ้โห เจ้ามั่งมีทำสำเร็จแล้วครับ
ตัวผู้
โอเคครับทุกคน วันนี้หมานี่แล้วครับ เจ้ามั่งมีออกคารมโชว์สุดยอดมากครับผมถูกใจผมมากๆครับ ตัวนี้ถึงกับอยู่ไม่ได้ครับผมอยู่ไม่สุขครับผมมาไวสุดๆครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับมันแน่นอนครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย